ในประวัติศาสตร์มนุษย์เราได้ผ่านวิกฤตโรคระบาดมาแล้วหลายครั้ง แต่คงไม่มีครั้งไหนที่จะส่งผลกระทบต่อมนุษย์ สังคม และโลกได้กว้างขวางเท่ากับโควิด -19 เพราะไวรัสตัวนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลให้เกิดความเจ็บป่วย สูญเสียในระดับบุคคลแล้ว การระบาดของไวรัสนี้ยังส่งผลกระทบไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผักสวนครัว จากวัดสู่ชุมชน ตามหลักบวร เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ผักสวนครัวหลากหลายชนิดบนแปลงผักของโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เป็นแนวทางของการสร้างความมั่นคงทางอาหารในช่วงวิกฤตโควิด -19 โดยได้รับการสนับสนุนต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์ผักจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี และคณะกรรมการพัฒนาชุมชน นำมามอบให้กับคณะสงฆ์และส่วนราชการจังหวัดลพบุรี เพื่อนำกลับไปปลูกต่อไป ตามพระดำริของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ที่ได้ส่งเสริมให้วัดที่มีพื้นที่ปลูกผักสวนครัวและเชิญชวนให้ประชาชนหันมาพึ่งตนเองตามวิถีพุทธวิถีเกษตร
โครงการนี้เป็นโครงการเราเรียกว่าโครงการสวนครัวนำสุขพอเพียงเพื่อเพียงพอ ตามรอยศาสตร์พระราชาที่เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง เพราะว่าสวนครัวนำสุขเนี่ยจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้ได้นะครับเพิ่มรายได้ตัวเองได้โดยเปิดวัดที่มีศักยภาพมีพื้นที่นะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาใช้พื้นที่วัดด้วยโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย โดยวัดเนี่ยเป็นต้นทุนของพื้นที่มีเมล็ดพันธุ์ผักให้พี่น้องประชาชนก็เข้ามาปลูกพอปลูกเสร็จปั๊บก็เอาพืชผักเนี่ยไปรับประทานเหลือจากรับประทานก็ใส่ตู้ไปทำนำสุขเหลือจากนั้นสามารถที่จะเอาไปจำหน่ายได้ด้วยตัวเอง
พัฒนาชุมชนได้นำเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์พระราชานี้มาให้กับชาวบ้านในชุมชนเนาะที่ประสบปัญหาโรคโควิดกันก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้านกันก็จะได้มีมาพัฒนาชุมชนมาให้ความรู้นำเมล็ดพันธุ์แล้วก็ต้นพันธุ์ต้นกล้ามาให้กับพวกในหมู่บ้านในชุมชนได้มาปลูกกัน
เราในฐานะที่คณะกรรมการขับเคลื่อนบทบาทสตรีนะคะเราก็ได้มีโอกาสที่ได้รับเมล็ดพันธุ์นะคะแล้วก็ได้พันธุ์พืชพันธุ์ผักนะคะจากหน่วยงานต่างๆ
โครงการสวนครัวนำสุขพอเพียงเพื่อเพียงพอตามพระดำริของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ในการสร้างภูมิคุ้มกันและช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบาก ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในการปลูกผักเพื่อให้วัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน ให้วัดเป็นผู้นำในการเชิญชวนพุทธศาสนิกชนรอบวัดมาร่วมกันปลูกผักเพื่อให้มีผลผลิตนำมาแจกจ่าย เหลือก็นำไปขาย เพื่อนำรายได้มาจัดเป็นกองกลางของวัดต่อไป และนี่ก็คือความสำเร็จที่เกิดจากพลังความร่วมมือและความสามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน ตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ